สวัสดีครับ อ่ะลุยกันนะผมสามพันหมดหน้ากระดานไปครับผมลุ้นกันไป เกมตลาดผักช่วงนี้ก็โอ้ยก็ ผีเข้าผีออกครับผม <laughs> มาบ้างไม่มาบ้างนะครับเนาะก็ที่เต็งหนึ่งอยู่เลยก็น่าจะเป็นชัยชินวินนะครับเนาะชัยชินวินก็โอ้ยเอาการอยู่นะผู้ชมนะ เป็นเกมสุดฮิตตลอดเลยเกมนั้น อันนี้ก็นานๆครั้งมาดูเรื่อยๆครับผมก็เวลามันมามันมาหนักเหมือนกันนะดูวายเกิดสองตัวเรียบร้อยไปหนึ่งดอก สวยงาม ยาวไปยาวไป เรียบร้อยผมสวยเมื่อวานใครได้กิจกรรมไปนะครับนะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับได้ไปก็ดีใจด้วยครับผมเผื่อใครได้ต่อยอดนะผู้ชมนะ เผื่อใครได้ไปต่อยอดอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวก็มีให้อีกครับผมเรื่อยๆนะครับนอกกิจกรรมเดี๋ยวผมหามาเรื่อยครับผม แล้วแต่ช่วงเวลาครับผม เอารัวไปดิ รัวไปดิสวย สามสี่สอง เรียบร้อยสามสองศูนย์เรียบร้อยมาดิรัวไป โอเค โอ้โห โอเคผู้ชมนะคูณขึ้นเร็วคูณขึ้นเร็วอยู่นะ เหลืออยู่เก้าฟรีสปินตอนนี้อยู่คูณสิบสาม มีลุ้นมีลุ้นครับผมมีลุ้นอยู่ อ้าวโอเคสองร้อยหกสิบ ครึ่งทางผู้ชมมาแล้วพันหกครึ่งทางแล้ว ห้าร้อยสวย สองพัน เอามีหวังกำไรผู้ชมแบบนี้มีหวังกำไรอยู่ มันชอบว่าวไปปลายผู้ชมส่วนมากถ้าเกิดมันแตกมาแล้ว ร้อยยี่สิบ ถึงไหมวะเนี่ยสามพัน เหลือสี่รอบ เบิ่มสี่ร้อยแปด เบิ่มเอาเรียบร้อยพันสองสวยผมจมไหมครับผมสี่พันเลย อ่าโอเคกำไรมาหนึ่งพันผู้ชม จ้วบเข้าไปหนึ่งทีสามร้อยจ้วบไปอีกหนึ่งทีโอ้โหพันหกหรือเปล่า โอ้โหไอ้คูณยี่สิบเอ็ดมาสามรอบสุดท้ายขอให้มันมา พันเก้าเลยผู้ชม โอ้ยหกพันผู้ชม พูดถึงม้วนเดียวนะคือว่าม้วนเดียวแตกปุ๊บจบปุ๊บก็คือหนีเลยผู้ชมไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปตามเกมที่ว่ามันแตกแล้วผู้ชม เอาร้อยแปดสิบสี่ รอบสุดท้ายครับผมอุ้ยตอนนี้แปดพันเลยผู้ชมกำไรห้าพันเลย หนีเลยครับผมเป็นสเต็ปของผมอยู่แล้วนะครับนะเกมไหนที่ว่ามันแตกแล้วนะครับนะแตกแล้วที่มันได้แบบกำไรมันมาเยอะแล้วอ่ะถ้าเกิดไปต่อคิดเอาครับผมบางทีมันก็ จะไม่ปล่อยให้เราไปง่ายๆครับผมนะครับเนาะในเมื่อมันจ่ายมันแจกแล้วก็ควรหนีครับผมไปหาเล่นเกมอื่นต่อดีกว่านะครับเนาะ <laughs> อ่าโอเคครับผมก็สำหรับ จี ทู จี ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเนาะอ่ะอย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเนาะอ่ะไปกันครับไปสวัสดีครับ